ขอต่อ
ท่านรู้ไหมคะว่าถ้าท่านอยากขายของให้
จะ
high-end และเกิดภาพจำท่านต้องแต่งกายให้ดีกว่าคนที่ท่านจะเข้าหาหนึ่งระดับเสมอ
พูดรายละเอียดตรงนี้ จะได้ดู
แต่ถ้าท่านต้องการที่จะให้เกิดความ friendly เกิดความรู้สึกว่าโอเคเราเป็นกันเองกันมากขึ้น ท่านต้องแต่งตัวเท่ากับระดับที่เขาแต่ง โอเคไหมคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องแต่งกายดี ถ้าลูกค้าแต่งกายไม่ดี ไม่จำเป็นต้องแต่งกายไม่ดีเท่ากับลูกค้านะคะ การแต่งกายคือการให้เกียรติ เพราะท่านไม่ได้ไปด้วยตัวของท่าน แต่ท่านไปด้วยแบรนด์ของเบียร์ช้าง เวลาท่านไปท่านแบกแบรนด์ไปด้วย ดังนั้นถ้าลูกค้าจะวิจารณ์ท่าน เขาจะอาจจะไม่ได้วิจารณ์ตัวตนของท่านหรอกค่ะ แต่เขาจะพูดว่าอ๋อเซลล์ของเบียร์ช้างเซลล์ของเบียร์ช้าง ทุกคนโดนหมดค่ะ โอเคไหมคะ เพราะท่านคือตัวแทนภาพลักษณ์ขององค์กร ท่านคือ brand ambassador อย่างหนึ่ง โอเคไหมคะ ดังนั้นในเรื่องของภาษากายต่างๆ มีส่วนสำคัญมากๆนะคะ